กรมควบคุมโรคยืนยันวัคซีนโควิดช่วยเซฟชีวิตคนไทยไม่ให้เสียชีวิตจากโควิดได้มากถึงกว่า สี่จุดเก้า แสนคน โดยทางภาพรวมสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ พบผู้ป่วยปอดอักเสบ ใส่ท่อช่วยหายใจและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อัตราครองเตียงยังสูงในพื้นที่ สี่ จังหวัดนะครับ แต่อัตราเสียชีวิตลดลงจากการฉีดวัคซีนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดสทั่วประเทศ ซึ่งได้ช่วยเซฟชีวิตคนไทยไม่ให้เสียชีวิตจากโควิดได้มากถึง สี่จุดเก้า แสนคน ลดจำนวนผู้ป่วยรุนแรงและลดค่าใช้จ่ายการรักษาอาการหนัก คุณหมอบอกว่าภูมิคุ้มกันนั้นจะลดลงตามเวลา ต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นตามระยะเวลาที่เหมาะสมอย่างต่อเนื่องตามคำแนะนำของแพทย์ ควบคู่กับการป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะในพื้นที่อากาศปิดนะครับ และเว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากนะครับ ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันโควิด ซึ่งรอบนี้ถือเป็นการระบาดในระลอกที่หกครับ